สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับช่องลือชัยฟาร์มครับ เป็นคลิปรีวิวพ่อพันธุ์งัวอเมริกันบราห์มันแดง ที่พี่น้องขอมาอีกตัวครับ เป็นเจ้าริโก้ครับ อธิบายก่อนครับว่าคลิปรีวิวนี่เขาก็ เฮ็ด ตามพี่น้องขอมาครับก็ตามคิวครับ รอติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับว่าตัวใดสิ มาก่อนตัวใดจังซี่นะครับเขาก็จดไว้อยู่ครับตามคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตัวใดที่ บ่มีก็แสดงว่าเรา ข้อมูลบ่เพียงพอนะครับแล้วเราก็ บ่ได้เฮ็ดนะครับหวังว่าสิเข้าใจนะครับ แต่ก็พยายามเฮ็ดตัวที่เห็นกันหลายนะครับในโซเชียลหรือว่าที่มีผลงานเด่นๆจังซี่นะครับ ก็ ไปเบิ่งกันได้ครับ สำหรับงัวตัวนี้ครับก็สิเป็น TR 157ครับหรือชื่อเจ้าริโก้นะครับ เขาก็มาเบิ่งที่ สายพันธุกรรมเขาก่อนนะครับสายพ่อของเขาก็สิเป็น บวก SRS มิเตอร์กัปตันเลดเล็ก834ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดังอีกตัวอยู่ครับ ส่วนปู่เขาครับก็จะเป็น บวกมิสเตอร์ 3X Mac Million Air 56ครับ ส่วนทวดก็จะเป็นบวก SK มิสเตอร์อเมริกา 61/9ครับ ส่วนยาครับก็จะเป็นบวก SRS Mrs. Kibola 644ครับ ส่วนสายแม่ของเขาก็จะเป็น PC 939/0ครับ ส่วนตาก็จะเป็นบวก SK Passport 777ครับ เขาก็สิไล่ได้ประมาณนี้เนาะครับสายของเขาครับก็ถือว่า สายบนนี่เป็นสายเนื้อหนังที่ดีเลยครับ ส่วนสายล่างก็สิเป็น เรื่องของสีเข้มจังซี่นะครับ ที่ไล่ได้ครับ อายุงัวตัวนี้ครับประมาณ 6-7 ปีครับอยู่ในระหว่างนี้ครับ ส่วนความสูงครับประมาณ173บวกครับก็ถือว่าเป็นงัวที่สูงอีกตัวครับ ส่วนราคาน้ำเชื้อครับ ก็ชุดละ 1,000 บาทได้12หลอดครับ ส่วนสังกัดครับก็จะเป็นหมอปักฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวมาเบิ่งที่ภาพรวมของงัวตัวนี้ครับ เบิ่งที่หน้าตาครับหน้าเข้มครับ สีดำทั้งใบหน้าเลยครับ ส่วนใบหูก็ ยาวพอดีปากครับ จะบดเข้มมากเลยครับใบหูนี่ครับ แล้วก็ไข่ก็ดำเข้มมากครับ แล้วเรื่องของโครงสร้างก็โครงสร้างใหญ่ครับลำตัวยาวครับลำตัวกว้างครับไหล่กว้างครับงัวตัวนี้ครับ แล้วก็เนื้อหนังก็ดีประมาณนึงครับ แล้วก็ตะหนอกนี่ถือว่า ใหญ่ดีอยู่ครับแล้วก็แข้งขานี่ก็ถือว่าใหญ่ ดีครับ อีกเรื่องก็สีนี่ครับเข้มดีมากครับ สีแดงแกมดำครับ ส่วนผนังก็ย้อนยานดีประมาณนึงครับ นี่ก็คือภาพรวมของงัวตัวนี้ครับ ส่วนความโดดเด่นของ งัวตัวนี้ครับเป็นเรื่องของโครงสร้างลำตัวยาวครับลำตัวนี่ถือว่ายาวมากครับถ้าเบิ่งครับ แล้วก็ลำตัวกว้างครับ ลำตัวหนา ไหล่ก็กว้างครับ แล้วก็มีตะหนอกที่ใหญ่ครับ แล้วก็แข้งขานี่ถือว่าดีเลยครับ อีกเรื่องก็คือเนื้อหนังก็ถือว่า มีเนื้อหนังที่ดีครับ แล้วก็ เรื่อง จุดเด่นๆก็คือสีครับสีแดงเข้มครับแดงแกมดำครับ แต่ถ้าเบิ่งที่ลำตัวก็ถือว่าแดงพอดีอยู่ครับ แต่ก็ได้เรื่องของสีดำเข้ามาแกมจั่งซี้นะครับสำหรับผู้ใดที่มักงัวแบบ สีแบบสไตล์นี้ครับก็ถือว่า น่าใช้เบิ่งครับ ส่วน แนวที่เอาไปปรับแม่พันธุ์เรานะครับปรับเรื่องของงัวที่โครงสร้างเล็กนะครับแข้งขายังเล็กแล้วก็ ลำตัวยังบ่กว้างบ่หนาจั่งซี้นะครับลำตัวบ่ยาวจั่งซี้นะครับ แล้วก็ปรับสีนี่น่าสิได้เลยล่ะครับเพราะว่า ถือว่าให้ลูกสีแดงดีนะครับ ข้อควรระวัง ของงัวตัวนี้ก็สิเป็นถ้าสมมุติมีลูกของเขาหรือว่า งัว F จั่งซี้นะครับก็ต้องเบิ่งครับว่าเขามาแต่สายใดครับลูกงัวครับ ระวังไปซ้ำกับ ที่เห็นในประเทศไทยก็สิเป็นเรดชิปหรือกัปตันพารวยจั่งซี้นะครับที่พ่อเดียวกันนะครับ แต่ว่าส่วนสายแม่ก็ น่าสิบ่ค่อยซ้ำนะครับ เป็นสายทางพาสปอร์ต777ครับก็ ต้องเบิ่ง เอาครับเรื่อง ข้อควรระวังครับ เราก็มาเบิ่งที่ผลงานลูกของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าให้ลูกดีตัวครับ เบิ่งที่โครงสร้างลูกเขาโครงสร้างดีครับ ให้ลูกได้โครงสร้างสวยลำตัวหนาดีครับ แล้วก็ยาว เป็นสี่เหลี่ยมดีครับ แล้วก็ให้ลูกแข้งขาดีครับ ตะหนอกก็ให้ลูกดีครับ แล้วก็ผนังก็ถือว่า ดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของสีแดงนะครับ ถือว่า มีทั้งแดงเข้มหรือว่าแดงพอดีครับ ต้องขึ้นอยู่ที่งัวแม่อีกพร้อมครับ แต่ว่าโดยรวมนี่ก็ถือว่าจ่ายลูกได้สีแดงดีแล้วก็เนื้อหนังดีลำตัวดีครับ สิ่งที่ ได้จากริโก้นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวเจ้าริโก้นะครับในสไตล์ของผมครับในการรีวิวนะครับ สิรีวิวประมาณที่เรา บอกไปนะครับในแต่ละคลิปครับรีวิวประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าพี่น้องสิ ได้ประโยชน์นะครับเราก็เฮ็ดได้ประมาณนี้ครับ หรือ ผู้ใดมีอิหยังสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเข้ามาได้ครับอยากเพิ่มอยาก แนะนำอิหยังจั่งซี้นะครับ หรือว่าอ่านทุกคอมเมนต์ครับตอบทุกคอมเมนต์อยู่ครับ คลิปหน้าก็สิเป็นตัวใดอีกก็ต้องรอติดตามเบิ่งนะครับก็เราก็จดไว้แล้วครับใจเย็นๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ขอมาทีหลังจั่งซี้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่ามีหลายตัวอยู่ครับ ที่เราจดไว้ครับ แล้วก็เรื่องอื่นจั่งซี้นะครับอาจสิเฮ็ดแทรกไว้จากคลิปรีวิวจั่งซี้นะครับ อาจสิปล่อยสลับกันไปนะครับ รอติดตามครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง ลือชัยฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ